เขาหาวิกินวิปครีมอย่างนี้ไม่ได้เลย
ร้านนี้เขาดังเรื่องวิปครีมเราก็เลยตั้งใจจะมากินวิปครีมซะหน่อย
ในหัวมีแต่เรื่องกินอยู่ที่ร้านชากาแฟนายต่อ
ซอยป่าตันนี่เอง ร้านอยู่แถววัดเมืองลังร้านนี้แฟนเราบอกว่าเปิดมาหลายสิบปีแล้วนะ ดูวิปครีมดีเขาให้แบบจุกๆไปเลย
นี่ใส่วิปครีมตรงนี้แล้วก็ปิดฝา
ห้าสิบห้าบาทเหรอ
อืม
คำแรกนี่คือประมวลผลอยู่นะ แต่รสชาติมันยังไม่ชัดต้องลองอีกคำนึงเพราะว่าวิปครีมเขาก็อร่อยนะ แต่ว่าหวานไปนิดนึง
เขาหาวิปกินวิปครีมอย่างนี้ไม่ได้เลย
เพราะว่าสำหรับคนที่ชอบกินวิปครีมแล้วก็ชอบความหวาน น่าจะชอบร้านนี้นะ ส่วนชาไทยกับชาเขียวของเขาเนี่ยก็อร่อยเลยนะ สั่งเป็นชาไทยหวานน้อยก็คือหวานน้อยแบบพอดีเลยโดยรวมแล้วชอบอร่อย ชาเขียววิปครีมแบบปิดฝา ราคาแก้วละ ห้าสิบห้า บาท ชาไทยปั่นวิปครีมไม่ปิดฝา เราจำราคาแน่ๆไม่ได้ประมาณ หกสิบ หกสิบห้า นี่แหละ ถ้าใครเคยไปกินแล้วเม้นมาบอกกันหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง หรือแนะนำร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวพาไปกินของอร่อยๆอีก